สวัสดีครับวันนี้ผม Taetae Gamers เช่นเคยครับ ก็แผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง จะตามนี้ปะ แผนกะโหลกกะลา แท็กติกก็ ความเร็วเกมเจ็ดสิบส่งบอลห้าสิบตำแหน่งอิสระ เกมลุก ส่งบอล เจ็ดห้า แปดสิบอะ เปิดบอลห้าสิบเข้าทำห้า เกมอิสระเกมรับแล้วก็กดดันยี่สิบห้าดุดันหนึ่ง การแลกบอลยี่สิบ ก็เหมือนเดิมแหละ มามาไม่เสียเวลา ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้ว เฮ้ยทีมอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ชนะไปเลยเกมเนี้ย บอกแค่นี้แหละ เอาแชมป์ไปเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรวะ ก็มาจัดแผนตามนี้ไป มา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 ดู เฟสเฟ่เฟสเฟ่ มาเริ่มเลยมา กดเต้กดเต้ โอ้ยแต่ของมันโหดอยู่ แล้วจัดทีมแปลกๆแล้วเนาะ สี่ศูนย์หก แปลกๆว่ะ เดี๋ยวจะยิงให้ดู ทีมอะไรวะเสื้ออย่างสวยเลย โอ้ยมันเล่นเฟียสอยู่มั้ง เล่นช้าอย่างเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย <coughs> นี่รีบเล่นรีบเล่น ไม่จะยิงสักโหล ยิงให้แม่มันดู ยิงสักโหล สวัสดีครับน้องผมครับ คุณเต้เต้นะครับ โอ้ย โอ้ยฟาวดิทำหน้าไอ้ไม่ใช่จุดโทษ อ่า ก็ถามว่าอะไร อะไร อะไร <coughs> เล่นบอลเป็นไหม เน่โชว์โหดไปเด้ คนไทยคนไทยเดี๋ยวรอก่อน โอ้ยแม่งแต่มันบุกน่ากลัว ไปดิ โอ้โหเวแล้ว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  สวัสดีครับผม เต้เต้ดูดแหนม โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้เน่โชว์ skill โชว์ skill เฮ้ย อะไรวะ โอ้ยน่ากลัว ก็หลังมันมีสามตัว เปิด จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ add ได้ครับถ้าใครอยากเล่นด้วย ดูแล้วก็ add มา เป็นสปอนเซอร์หน่อยก็ได้ อยากเห็นฮ่าฮ่าเปิดกล่อง อุ้ย ตกใจตกใจ โอ้ยมาส่งมาก่อนมัน จะได้เปิดโชว์เลย มันมีตอนนี้มันมีนั่นอยู่ ห้าสิบก็ได้ นิดนึง ไม่อยากให้ชมกันเยอะๆเด็กเพิ่งหัด cast เว้ย เข้าใจเปล่าวะ โอ้มันเหนียววะกล้องหลังมัน โอ้ เสร็จแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ย เนี่ย อะไรวะ แม่งแม่ง ที่แรกจะเล่นหอนั้นอะ อยู่วันนี้อยู่คนริวคนริว คนริวจิตกุดเงี้ยว มาเรื่องเพิ่งสอง วันนี้รีบวันนี้รีบเดี๋ยวต้องไปวิ่งอีก เดี๋ยวไปวิ่ง เดี๋ยวฝนตก นี่ก็ฟิตร่างกาย ส่งเต้ โอ้ยมันโหดอ่ะ งั้นก็ชนะเกมนี้ไป จะยิงสัก สามลูก อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวจะยิงสักสามลูก ไปฝึกมาเลยเล่นกับบอทไป นี่ไอ้ผิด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  ผิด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 ส่งผิด ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต่อยังเลย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ขำอีกขำอีกชอบใจ ชอบใจ โอ้โหไอ้กักจะทำอะไร อะไรวะไม่ได้บอลเลยวะ มาให้พี่มาเล่นวะ นี่มาตาหูได้บอลแล้ว มาจบเกมเลย เฮ้ย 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 น่าเป็นไงโกไม่แถมขนม เอาโชว์โหดสักที น่ามันไม่ชอบเอาบอลเว้ย แต่ชอบโดนยิงลูกโง่ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารัก เออก็ป้อนเขาพูดจังเลยเอ้า สวัสดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้องในวันนี้ มาพบกับผม Taetae Gamer โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย หัวร้อนหัวร้อน มาแล้ว เปิด อ้าวแล้วผม คาก คนไทย อะไร นะดินะดิขอบคุณที่ครับชอบกดไลค์กดแชร์นะครับก็วันนี้นี่เราเดี๋ยวไปวิ่งอีกก็คุยกันเร็ว ครับบ๊ายบาย